วิธีเลือกซื้อของคลีนเข้าบ้าน save เก็บไว้ซื้อตามได้เลย ในส่วนของโปรตีนเนี่ยดาก็จะเลือกเป็นอกไก่ค่ะ แล้วก็สันในไก่ อย่างสันในไก่ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยก็จะให้โปรตีนที่ ยี่สิบสาม กรัม แล้วก็พลังงาน เก้าสิบแปด แคล ปลาดอลลี่เนี่ยจะได้โปรตีนอยู่ที่ สิบสาม กรัม ส่วนแคลเนี่ยก็จะต่ำกว่าเนื้อสัตว์อย่างอื่นนะคะ อยู่แค่ เก้าสิบห้า แคลเท่านั้นค่ะ ซึ่งถ้าเป็นหมูเนี่ยดาก็จะเลือกเป็นสันในหมูค่ะ เพราะว่ามีรสชาติที่นุ่มอร่อยนะคะทำเมนูได้หลากหลาย ต้มย่างนะคะ แล้วก็อย่าง หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยจะมีโปรตีนอยู่ที่ สามสิบ กรัมค่ะ แล้วก็แคลอรี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แคล ส่วนพวกเครื่องปรุงเนี่ยดาก็จะเลือกเป็นแบบลดเกลือโซเดียม สี่สิบเปอร์เซ็นต์แบบนี้ค่ะ ลองไปหาดูได้ ใครเป็นสายนัวชอบกินปลาร้า มีน้ำปลาร้าปรุงรสสุดลดเกลือโซเดียม หกสิบเปอร์เซ็นต์จัดค่ะ มาที่โซนน้ำมันกันบ้างนะคะ เราจะชอบใช้น้ำมันมะพร้าวทำได้แบบหลายอย่างมาก แล้วก็ healthy มากๆด้วย แต่ถ้าใครที่อยากลดแคลอรี่เนี่ยแนะนำให้ซื้อเป็นหัวสเปรย์แบบนี้นะคะ แล้วก็ฉีดสักประมาณ สอง ครั้งเนี่ยแล้วก็ไม่ติดกระทะด้วย ตอนนี้เราชอบอาหารคลีนกันไปแล้วนะคะ ใครที่อยากได้สูตรอาหารคลีนค่ะ ตาม BMR แคลอรี่ตามบุคคลเลยดาจะแบบวางแผนให้ สามสิบ วันนะคะสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้คอมเมนต์ว่าขอตารางค่ะ